สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพังนำโชค family นะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาจากเดินเที่ยวนะคะ เมื่อกี้ก็พานำโชคไปเดินเล่นออกกำลังกายมานะคะ เดี๋ยวพ่อควานจะล้างกล้วยให้นำโชคนะคะ ได้รับกล้วยจากคุณแม่อเล็กนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลย ที่ส่งกล้วยมาให้นำโชคตลอดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะคะ เพิ่งเดินทางมาถึงนะคะ เดินเล่นออกกำลังกายแถวใกล้ๆนี้นะคะ บรรยากาศวันนี้ก็ครึมๆนะคะ ฝนไม่ตกแต่ว่าอากาศเย็นลงนะคะคุณแม่คะ ตอนนี้อากาศก็เย็นลงนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ นำโชคเห็นพ่อควานล้างกล้วยก็ยื่นไม้ยื่นมือนะคะ ยื่นไม้ยื่นมือขอกล้วยนะคะ ก็พ่อควานก็จุดไฟแล้วนะคะก่อกองไฟ ตอนกลางคืนนะคะ ไล่ยุงพร้อมนะคะ ไล่ยุงให้ทั้งคนและช้างเลยนะคะ ที่นอนของพ่อควานนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ ที่ส่งกล้วยมาให้นำโชคได้ทานทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่ก่อนลูก ขอบคุณคุณแม่ก่อนค่ะ ขอบคุณคุณแม่ก่อน จ้าดังๆเร็ว กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเลยค่ะ เดินทางไปทางไหนก็ขอให้แคล้วให้คลาดปลอดภัยนะคะ ที่เมตตานำโชคมาตลอดเลยนะคะ แม่ควานก็ขอ 10 นิ้วนะคะ พนมกราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ เมตตาทั้งคนทั้งช้างเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะก่อนแล้วนะ
ขอบคุณจ้าเสียงดังเลยนะคะ เกือบเต็มกะละมังเลยค่ะคุณแม่คะ รางวัลนะคะ เพิ่งเดินทางมาเหนื่อยๆนะคะ รางวัลให้กล้วยหนึ่งถุงเลยนะคะ เกือบเต็มกะละมังเลยนะคะ แม่ควานก็ได้รับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่เพิ่งมาลงคลิปให้คุณแม่ดูนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นำโชคได้รับและทานเรียบร้อยแล้วนะคะ อากาศก็หนาวแล้วเย็นๆนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ คุณแม่คะ ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ของโปรดนำโชคเลยค่ะ พ่อควานก็สุมไฟไล่ยุงให้นำโชคไปด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะได้กลับไปทานข้าวแล้วก็มานอนเป็นเพื่อนนำโชคนะคะ เราลุ้นไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้อาการของน้องก็ยังปกตินะคะ คุณแม่คะ ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ รีบมากเลยนะคะ หิวนะคะ ของโปรดเลย ตอนเย็นๆก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะคุณแม่คะ บรรยากาศรอบๆก็ดีมากๆเลยนะคะ ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ช่วงนี้เข้าฤดูหนาวนะคะ ก็จะค่ำเร็วหน่อยนะคะ ช่วงนี้ คุณแม่ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะคุณแม่คะ แม่ควานก็แอบเอาฟักทองนำโชคนะคะ ไปแกงด้วยนะคะ แบ่งให้น้องทานด้วยนะคะ แม่ควานก็เอาไปแกงใส่ปลาด้วยนะคะ ช่วงนี้น้ำลดปลาเยอะค่ะคุณแม่คะ ใส่มองใส่อะไรก็พอได้ทานอยู่นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ นำโชคก็ได้ทานนะคะ นำโชคก็อิ่มท้อง คุณแม่ก็อิ่มบุญนะคะ ขอผลบุญส่งให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะ เจริญในหน้าที่การงานนะคะ นำโชคก็อร่อยจริงๆ เลยนะคะ หิวนะคะ เมื่อกี้เพิ่งเดินออกกำลังกายมานะคะ พ่อควาญก็ล้างให้เกือบเต็มกะละมังเลยนะคะ หนึ่งถุงเลยนะคะ เทให้หมดเลยค่ะ กินทางปากออกทางตูดหรือเปล่าเนาะ ยกหาง ฝากพี่ๆ แม่ๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพังนำโชคแฟมิลี่ด้วยนะคะ ช่องเล็กๆ ค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องนำโชคด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ควาญก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ